มีอะไรก็ไม่ดีเท่ามีธรรม มีค่าล้ำเลอเลิศประเสริฐศรี มีอะไรเท่าไร
วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำทาง
ในโลกนี้ ก็ไม่ดีเท่ามีธรรมประจำใจ
เกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป
ธรรมะนั้นเป็นเรื่องใหญ่เสริมสร้างจิตใจให้เราชื่นบาน
ทุกสิ่งกำเนิดนั้นสถิตสถานตั้งอยู่ไว้
ผู้ปฏิบัติต่างสุขสำราญ บัณฑิตกล่าวขานว่าเป็นสิ่งด
คืนวันแตกสลีายดับสิ้นไปไม่มั่นคง
วันนี้เรามีธรรมะ เรามาพบพระศึกษาชีว
จากเจ้าชายสุขล้นฟ้าทิ้งทุกสิ่งมาเข้าป่าดง
ี ชีวิตเราจะได้เปรมปรี
ทิ้งอะไรแห่งไหลหลง
ความสุขโชคดีจะเป็นของเรา
บำเพ็ญทุกข กิริยา
ความสุขโชคดี
ขันได้จนหนึ่งร้อยร่องรอยสุดโศเวทนา
จะเป็นของเรา ธรรมจารีสุขังเสติ อัสมิงโลเก
แล้วจึงได้รู้ว่าไม่ใช่หนทางสว่างงา
ปรัมหิจะ ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมอยู่เป็นสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า
ม
ธัมโมหะเวรักขติ
รัก
ธรรมจาริง
พ้นพ้น
ธรรมะนั่นแหละย่อมรักษาผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม
การเวียนจบ ของจักรวาล
ธัมโมสุจินโนสุขมาวหติ
ทางที่จะว่ายคลาน
ธรรมะที่บุคคลประพฤติปฏิบัติดีแล้วย่อมนำความสุขมาให้
วัฏ สงสารนั้นหมด
ณทุกขติงคัจฉติธรรมจาร
ลง สายพินที่ดิดนั้นเธอปล่อยให้มันร่างหย่อนลง
ี ผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม ย่อมไม่ตกต่ำและเดือดร้อน ธรรมกาโมภวังโหติ
ละเลยและลืมลง เธอคงสำเนียงเป็นพินใหม่
ผู้ใฝ่ธรรมเป็นผู้เจริญ
และสายพินที่ตั้ง
ธรรมเทศสีปราภโว
เธอบิดให้ขึ้นจงละไป
ผู้เกลียดชังธรรมเป็นผู้เสื่อม
ลืมเราเล่นสายของ
ท่านสาธุชนคนดีผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านทุกคน ช่วงนี้ อากาศบ้านเราก็ยังร้อนอยู่นะ ยังร้อนอยู่ 40 องศาขึ้นแต่ละภาคแต่ละภาค ก็ระมัดระวังดูแลสุขภาพนะท่านนะ ทุกท่านทุกคนเป็นห่วงเป็นใย อากาศร้อน ร่างกายมันร้อน ภายนอกร้อนก็อย่าให้ใจร้อน นะ กำกับดูแลอารมณ์ตัวเองให้ดี นะ กำกับดูแลอารมณ์ ทำใจเย็นๆ โอ้ยหลวงตาไม่มีที่อยู่แล้ว อยู่ในบ้านก็ร้อน ออกไปกลางแจ้งก็ยิ่งร้อน กินน้ำเป็นอาหารแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ได้กินข้าวกินปลาแล้ว เอาทำไมล่ะ มันไม่อร่อย มันไม่อร่อย อ้าว ต้องกินข้าวนะ กินแต่น้ำนี่ไม่ได้นะ ต้องกินข้าวด้วย ต้องกินอาหาร ต้อง อย่ากินแต่น้ำนี่ มันก็ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงที่จะทำการทำงานต่างๆ ชีวิตของเราต้อง ขับเคลื่อนด้วยอาหาร ต้องเดินต่อไป กองทัพต้องเดินด้วยท้อง อย่าไปกินแต่น้ำอย่างเดียว กินแต่น้ำอย่างเดียวก็บางทีก็เป็นโรคทางท้องอีก ก็ไม่สบายขึ้นมาอีก ต้องระมัดระวัง ต้องดูแลสุขภาพ ต้องมีธรรมะนะ ทำอะไรต้องมีธรรมะ ขาดธรรมะนี่ไม่ได้เลยนะ ถ้าเราประมาทผิดพลาด ขาดธรรมะ ไม่เอาธรรมะมาประพฤติปฏิบัติ ความเดือดร้อนความทุกข์ต่างๆก็จะเกิดขึ้นกับเรา นี่แหละเป็นโอกาสสำคัญที่เราจะได้ใช้ธรรมะมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ได้มาปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง การปฏิบัติธรรมคือการนำธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่เพียงแค่เราจำ หัวข้อธรรมได้เฉยๆอธิบายธรรมได้เฉยๆนี่อากาศมันร้อนเราจะใช้ธรรมะอะไรล่ะเอาขันติได้ไหมขันติความอดทน วิริยะความภาคเพียรได้ไหม นะสติความระลึกรู้รู้ตัวทั่วพร้อมตื่นตัวว่องไวก้าวหน้าอยู่ตลอด กำกับดูแลอารมณ์ตัวเองจะได้ไหมนี่เราก็เอาธรรมะมาใช้ในภาวะการอย่างนี้แหละ เราก็มองดูว่าประเทศอื่นที่อื่นเขาร้อนกว่าเราอีกเขายังอยู่ได้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใจเย็นๆ ทำใจให้เย็นเอาธรรมะเป็นน้ำชโลมจิตชโลมใจไว้ให้จิตใจมันเยือกเย็น ถ้าขาดธรรมะแล้วมันลำบาก มันลำบากอยู่ไม่ได้เราต้องสร้าง DNA DNA คือธรรมะธรรมะคือคุณงามความดี นะพระธรรมคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่เป็นหลักการสร้างความดีขึ้นในจิตในใจของเราไว้ นะถ้าเรามี DNA มี DNA คือธรรมะ แล้วก็จะ ชีวิตก็จะไม่ขรุขระเดือดร้อนนะทุกวันนี้เราได้ยินแต่พูดคำว่า DNA พรรคการเมืองก็พูดว่า DNA ของคนนั้น DNA ของคนนี้ DNA มันคืออะไรคือพันธุ์นั่นเองคือเชื้อคือพันธุ์ เชื้อไม่ทิ้งแถวนะพันธุ์ไม่ทิ้งแนวนะอย่างนี้เป็นต้นไม้ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเราก็จะเคยได้ยินภาษิตโบราณอยู่ตลอด DNA ส่วนมากเราจะพูดถึงเป็นวัตถุสิ่งของ นะเป็นวัตถุสิ่งของอยากจะได้ DNA ของพ่อของแม่เราก็มาถึงวัตถุสิ่งของเป็นเชื้อเป็นแนว นะเป็นแนวเป็นมรดกเป็นทรัพย์สินสิ่งของ นะเพราะวัตถุสิ่งของนี่แหละ ทำให้คนผิดกันทำให้พี่น้องทะเลาะกัน ทำให้บ้านแตกสาแหรกขาดนะเพราะแย่งกัน นะหลวงตาเห็นครอบครัวหนึ่งตอนพ่อแม่ยังอยู่นี่พี่น้องยังรักกัน มีพี่น้อง 4-5 คนยังรักกัน นะพอพ่อแม่ล้มหายตายจากแย่งกันแย่งอะไรแย่งมรดกตกทอดกัน แย่งเงินฌาปนกิจของพ่อแม่ แย่งเงินประกันชีวิตนะ แล้วก็ไม่อยากทำงานฌาปนกิจให้พ่อให้แม่ เพราะอะไรเพราะตัวเองไม่ได้ ไม่ได้เงินฌาปนกิจไม่ได้เงิน ไม่มีส่วนในการเงินประกันชีวิตอย่างนี้เป็นต้น ก็เรียกว่าเกี่ยงงอนกัน นะแล้วก็พี่น้องก็มอง เข้าหากันไม่ติดเรื่องมรดกทรัพย์มรดกนี่แหละเพราะคิดว่า DNA นั่นDNA ของพ่อแม่นั่นคือทรัพย์มรดกที่จะต้องให้ลูกแต่ลืมมองไปว่า คือคุณงามความดีที่พ่อแม่ประพฤติปฏิบัติ เป็นแบบอย่างเป็นตัวอย่างที่ดีที่เราควรจะประพฤติปฏิบัติต่อสืบต่อ พ่อแม่เป็นคนดีอย่างไรเราดีให้ยิ่งกว่านี่คือ DNA ที่สำคัญอย่างยิ่ง เราไม่คิดถึงตรงนี้เราไปคิดถึงแต่ว่า DNA ของพ่อของแม่เนี่ยก็คือทรัพย์มรดก คือไร่นาคือสวนคือรถยนต์คือบ้านคือที่ดินอะไรทำนองนั้น พี่น้องก็เลยแตกแยกความสมัครสมานสามัคคีกัน นะ DNA ที่แท้จริงนะท่านทั้งหลายในทางธรรมะของเราเนี่ยคือคุณงามความดีที่ถ่ายทอดต่อกันที่ถ่ายทอด จากรุ่นสู่รุ่นเหมือนกับคนไทยเรานี่ มี DNA ที่สำคัญคือความรักชาติบ้านเมืองความมีธรรมะมีปฏิบัติตามหลักคำสอนในทางพระพุทธศาสนา มีความสมัครสมานสามัคคีกัน ในยามศึก เราก็กล้าหาญในยามศึกเราก็รบ ยามสงบเราก็รักกันมีความสมัครสมานสามัคคีกัน อย่างนี้เรียกว่าได้เป็น DNA ของคนไทยไม่ใช่ว่าทะเลาะกันวิวาทกัน แข่งแย่งกันชิงดีชิงเด่นกันอันนั้นไม่ใช่ DNA ที่แท้จริง DNA ที่แท้จริงก็คือคุณงามความดีที่มีอยู่ในจิตในใจ นะจริงอยู่ในสมัยทุกวันนี้ โลกแห่งวัตถุนิยม โลกแห่งวัตถุนิยมมันเกิดขึ้นเยอะ เราก็ยึดถือแต่วัตถุนิยมวัตถุแต่วัตถุสิ่งของเป็นหลักเราลืมคุณงามความดีไปทำอะไรก็นึกถึงแต่วัตถุสิ่งของวัตถุนิยมกัน มันก็เลยเอาผลประโยชน์เป็นที่ตั้งเมื่อผลประโยชน์ขัดกันก็ฆ่ากันนะฆ่ากันทะเลาะกันไม่ทำกิจกรรมร่วมกันแล้วถ้าไม่มีผลประโยชน์อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา ความดีเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นหลัก ผลประโยชน์ก็ขออย่าให้เป็นผลประโยชน์ส่วนตัวเหมือนกับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี่ ท่านทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักท่านไม่ได้คิดถึงผลประโยชน์ส่วนตัวของพระองค์เลย เรียกว่าเสียสละทุกอย่างนะดูพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราเป็นแบบเป็นอย่างเสียสละทุกอย่างเสียสละ เป็นเจ้าชายอยู่แล้วนี่เอาเป็นเจ้าชายสิทธัตถะมีความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเสียสละทรัพย์สมบัติ เสียสละอะไรอีกเสียสละบ้านเสียสละเมืองเสียสละครอบครัว ไปทนลำบากตากตำค้นหาสัจธรรม กว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสรู้แล้วนี่ ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นของตัวเองเลยเมื่อได้สัมมาสัมโพธิญาณแล้วก็โปรด สรรพสัตว์ทั้งหลายให้หลุดพ้นจากความทุกข์อย่างเดียว นะไม่ได้คิดถึงความเหนื่อยยากลำบากเดินไปเผยแผ่ธรรมะไป นี่แหละเราต้องเอา DNA ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือนักเสียสละ อย่างแท้จริงนี่มาบูรณาการใช้ในชีวิตของเราเราถึงจะอยู่รอดในสังคมปัจจุบัน นะยิ่งเขาบอกว่าคนสมัยใหม่ทุกวันนี้นี่ DNA ไม่ค่อยเสียสละ นะอยู่ร่วมกันไม่ค่อยเสียสละอยู่ในองค์กรเดียวกันก็ไม่ค่อยเสียสละไม่มีน้ำจิตน้ำใจอันดีงามต่อกัน นะ คิดง่ายๆก็คือเอาอย่างเดินไปนี่เห็นไฟมันเปิดอยู่เห็นขยะทิ้งอยู่แทนที่จะปิดไฟให้มันสว่างแล้วจะปิดไฟหลอดนี้ให้ก็คิดว่าไม่ใช่หน้าที่เราไม่ปิด ขยะเราไม่ได้ทิ้งเราไม่เก็บอย่างนี้ก็ขาดน้ำจิตน้ำใจที่จะเสียสละต่อกันที่จะรับผิดชอบร่วมกันเพราะฉะนั้นเรามาสร้าง DNA ที่เกิดประโยชน์กับชีวิตของเราคือคุณงามความดีเอาคุณงามความดีเป็นที่ตั้งเอาผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้งในการทำกิจกรรมต่างๆแล้วก็จะอยู่ร่วมกันได้ในสังคมอย่างสงบสุขเลยล่ะไม่ทะเลาะวิวาทกันไม่เกิดสงครามกันเห็นไหมเขาแย่งวัตถุกันเนี่ยเกิดสงครามกันรอบบ้านเมืองเราเนี่ยเกิดสงครามฆ่ากันผู้คนก็หนีตายมาน่าสงสารมาก นะแต่เมื่อเมืองไทยแล้วเนี่ยก็สบายอกสบายใจนะมาเมืองไทยเพราะว่าเมืองไทยมี DNA แห่งคุณงามความดีเยอะมีน้ำจิตน้ำใจอันดีงามมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ้าวแล้วหลวงตา ที่ว่าไปว่าไม่มีน้ำจิตน้ำใจต่อกันไม่มี DNA แห่งความเสียสละแห่งคุณงามความดีล่ะอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งคือบางมุม บางส่วนเหมือนต้นไม้เนี่ยต้นไม้นี่มันจะสมบูรณ์ทั้งหมดมันก็ไม่ใช่นะต้นไม้ต้นมะม่วงเนี่ยเอา ลูกนี้สวยงามอ้าวลูกโน้นล่ะลูกโน้นแมลงเจาะแมลงกัดใบไม้ก็ใบมันก็ไม่สมบูรณ์เนี่ยมันเป็นส่วนเป็นส่วนอยู่ประเทศไทยของเราก็เปรียบเหมือนต้นไม้ บางกิ่งมันก็สมบูรณ์บางกิ่งมันก็ไม่สมบูรณ์นี่แหละถ้าอยากจะให้สมบูรณ์หมดทุกส่วนก็คงจะดีเนี่ยก็พยายามพัฒนากันไปด้วยอาศัยหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานี่แหละ ถ้า ปราศจากหลักธรรมแล้ว ก็จะขาดความเจริญขาดความก้าวหน้าประเทศอื่นเมืองอื่นเขาไม่ได้นับถือพระพุทธศาสนาทำไมเขาถึงเจริญก้าวหน้าเขาเอาหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาไปปฏิบัติอยู่นะ อย่างประเทศญี่ปุ่นประเทศอเมริกาสวิตเซอร์แลนด์ประเทศยุโรปทั้งหลายเนี่ยเขาปฏิบัติธรรมนะเขาเอาหลักธรรมทางพุทธศาสนาไปปฏิบัติเรา ลองพิจารณาดูให้ดีนะเขามีความเพียรมีความขยันมีความรับผิดชอบนั่นแหละเขามีจิตใจที่สงบนะไม่ลุกลานกันไม่ฆ่ากันไม่เบียดเบียนกัน ก็เพราะว่าเขามีศีลมีสมาธิมีปัญญานะแต่ถึงแม้ว่าเขาไม่ได้เป็นชาวพุทธแต่ถ้าเขามาประพฤติปฏิบัติธรรมมากยิ่งขึ้นเนี่ยเขายิ่งจะประเทศเขายิ่งจะเจริญก้าวหน้ามากกว่านั้นอีกนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้สร้าง DNA DNA ที่แท้จริงคือคุณงามความดี คือคุณงามความดี คือสัจธรรมธรรมะทางพระพุทธศาสนานำไปประพฤติปฏิบัติให้อยู่ในอนูทุกอนูของจิตของใจของเรา แล้วชีวิตของเราก็จะมีความสุขสงบร่มเย็นตลอดไปนี่เป็น DNA ที่สำคัญเลยนะธรรมะสวัสดีเจริญพร